สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูนกยูงนะคะ คุณครูนกยูงมาพบกับเด็กๆนะคะ ในหนังสือเรียนค่ะ สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนั่นเองค่ะ เด็กๆหยิบมาหรือยังคะ ถ้ายังไม่หยิบหยิบได้เลยนะคะลูก หยิบมานะคะ พร้อมไหมคะ ดินสอยางลบนะคะ วันนี้ วันนี้คุณครูมีสาระเรื่องเครื่องเล่นสนามมาฝากเด็กๆนะคะลูกนะคะ ก็จะเป็นวิธีการเล่นเครื่องเล่นสนามให้ปลอดภัยนั่นเองค่ะนะคะ เด็กๆ เครื่องเล่นสนามอย่างแรกที่คุณครูอยากแนะนำเด็กๆคืออะไรคะ ม้าหมุนค่ะ ทำไมถึงเรียกม้าหมุนนะ เพราะว่าเรานั่งหลายๆคนใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะมีเพื่อนลงไปหมุนให้ข้างล่างใช่ไหมคะลูก เวลาที่เพื่อนหมุน เด็กๆยื่นเท้าไปข้างนอกได้ไหมคะ ยื่นเท้าออกไปจากจากของเล่นไม่ได้นะคะ เพื่อนที่หมุนให้อาจจะวิ่งมาชนก็ได้นะคะลูก เพื่อนคนอื่นก็อาจจะมาชนนะคะ แล้วเด็กๆใช้มือจับตรงที่จับด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ตกลงไปไงคะลูกนะคะ เวลาเพื่อนทำให้ม้าหมุนให้หมุนมาให้ เราก็จะได้ไม่หล่นลงไปไงคะนะคะลูก ต่อไปนะคะ ชิงช้าค่ะ ชิงช้าเวลาเด็กๆขึ้นเด็กๆต้องจับทั้งสองมือนะคะ เด็กๆนั่งให้เรียบร้อยก่อนถึงค่อยเล่นนะคะลูกนะคะ ค่อยปล่อยตัวให้หย่นออกไปนะคะลูกนะคะ ก่อนจะไกวชิงช้า ให้ชิงช้าแกว่งเด็กๆต้องจับให้แน่นก่อนนะคะนะคะ เด็กๆ แล้วต่อไปอะไรคะ บ่อบอลค่ะ บ่อบอลเด็กๆต้องเล่นใน บ่อนะคะ ลูกโยนมาข้างนอกได้ไหม ไม่ได้นะคะนะคะ โยนมาข้างนอกไม่ได้ ต้องเล่นให้บอลอยู่ในบ่อนะคะลูกนะคะ ต่อไปไม้กระดกค่ะนะคะ เด็กๆต้องขึ้นทั้งสองข้างนะคะ ถึงจะกระดกได้ แล้วเด็กๆต้อง เล่นกับเพื่อนที่น้ำหนักตัวประมาณกันด้วยนะคะ น้ำหนักอาจจะเท่ากันนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนตัวเล็กกว่าแล้วตัวเองตัวโตเนี่ย เพื่อนก็จะกดตัวเองลงไม่ได้ ตัวเองก็จะขึ้นไม่ได้นะคะลูกนะคะ แล้วก็ต้องดูเพื่อนด้วย แล้วก็ค่อยๆเล่นอย่ากระแทกแรงนะคะ อย่าขึ้นแรงลงแรง อย่าลงแรง เพื่อนจะกระเด็นออกไปนะคะลูก จะเกิดอุบัติเหตุนะคะ เด็กๆนะคะ ต่อไปเป็นไม้โยกค่ะ จะเป็นลูกม้าเลยใช่ไหมคะนะคะ เด็กๆก็อย่าโยกแรงเกินไปนะคะลูก อย่าเล่นแรงเกินไป เพราะว่าจะทำให้เด็กเจ็บได้ด้วยนะคะลูกนะคะ เด็กๆวางเท้าตรงที่วางเท้านะคะ มือก็จับตรงที่มีให้จับนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ตกลงไปนะคะลูกนะคะ ต่อไปเป็นอะไรคะลูก กระดานลื่นนั่นเองค่ะ กระดานลื่น เด็กๆจะต้องขึ้นตรงที่ขึ้นนะคะ แล้วก็ลงตรงที่ลื่นลงมานะคะลูก เวลาลงนั่งลงไป ให้เท้าชี้ลงมาก่อนนะคะ ค่อยๆไหลลงมานะคะลูก แล้วเด็กๆอย่าเอามือหรือเอาหัวลงมาก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้รับอันตรายนะคะ เด็กๆต้องเล่นให้ถูกวิธีระมัดระวังในการเล่น ต้องดูเพื่อนด้วยนะคะ เวลาเล่นนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องเล่นสนาม อาจจะมีเพื่อนวิ่งมาใกล้วิ่งมาชนนะคะ เด็กเด็กๆก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะลูกนะคะ เมื่อครูบอกวิธีเล่นเสร็จแล้ว คราวนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เด็กๆเปิดมาเลยนะคะลูก หนังสือที่ครูบอกให้เด็กๆหยิบมานะคะ เปิดมาหน้าที่แปดเลยค่ะ พร้อมไหมคะลูก อ่านก่อนนะคะ ชี้ไปที่ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะคะลูก เครื่องเล่นสนาม เครื่องเล่นสนาม นำคำที่กำหนดให้เขียนลงในช่องว่างใต้ภาพ ให้สัมพันธ์กับภาพให้ถูกต้อง อีกรอบนึงนะคะ นำคำที่กำหนด เขียนลงในช่องว่างใต้ภาพให้สัมพันธ์กับภาพให้ถูกต้อง เด็กๆเขียนสวยๆนะคะนะคะลูก มาดูกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกเลยนะคะ ข้างบนนะคะลูก ม้าหมุนนะคะ ม้าหมุน ชิงช้า ม้าโยกนะคะมีทั้งหมดสาม สามคำแล้วนะคะ ต่อไปเป็นบรรทัดที่สองนะคะลูก กระดานลื่น กระดานลื่น ไม้กระดก บ่อบอลนะคะลูก มีทั้งหมดหกคำใช่ไหมคะ เด็กๆเลือกไปเติมให้ถูกนะคะลูก ใต้ภาพของเล่นเลยนะคะ มีอะไรบ้าง เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้เด็กๆก็เปิดย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งได้นะคะลูกนะคะ เด็กคะ คุณครูมีสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับห้องต่างๆมาฝากเด็กๆอีกนะคะลูก อีกหนึ่งเรื่องนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีห้องอะไรบ้าง บ้านของเด็กๆมีห้องอะไรบ้างคะ แต่วันนี้คุณครูมีมาฝากเด็กๆแค่สองห้องนะคะลูก หนึ่งคือห้องน้ำค่ะนะคะลูก ห้องน้ำในห้องน้ำมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างคะ มีโถสุขภัณฑ์ใช่ไหมคะ มีกระดาษทิชชู่ แล้วก็มีสบู่ เมื่อเด็กๆทำธุระเสร็จแล้วเด็กๆจะต้องทำอะไรคะลูก ล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดนะคะ แล้วอีกห้องหนึ่งที่คุณครูมีมาฝากเด็กๆคือห้องนอนค่ะ ห้องนอนประกอบไปด้วยอะไรคะเด็กๆ มีเตียงนอนนะคะ มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะสำหรับวางโคมไฟด้วยนะคะ เด็กๆบางบ้านนะคะ ลูกในห้องของเด็กๆ อาจจะมีของที่วางในห้องนอนมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่สำหรับห้องของคุณครูมีเท่านี้นะคะลูก แล้วคุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆหนึ่งหน้านะคะ เปิดหน้าไป เปิดไปหน้าที่เก้าได้เลยค่ะ เด็กบางคนอาจจะเปิดรอแล้วนะคะ นะคะ ลูกมาอ่านมาพร้อมกันนะคะ ห้องของฉัน ห้องของฉัน ฝึกคัดคำ แล้ววงกลม ล้อมรอบ ตัวเลขที่สัมพันธ์กับภาพ ฝึกคัดคำ แล้ววงกลม ล้อมรอบตัวเลขที่สัมพันธ์กับภาพ ห้องน้ำคือหมายเลขหนึ่งนะคะเด็กๆ ห้องนอนคือหมายเลขสองนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ นะคะ ดูเก็บใส่กระเป๋าไว้นะคะ ทั้งสี ทั้ง ดินสอทั้งยางลบอย่าลืมเก็บนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ เรามาดูกันวันต่อไปนะคะ ว่าคุณครูมีอะไรมาฝากเด็กๆคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ